สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า กันครับ มาเริ่มข่าวแรกกันเลย
อินดิไคล่านิวส์เว็บไซต์ข่าวที่มีความน่าเชื่อถือต่ำ เปิดเผยว่าการฝึกซ้อมจากนี้ของทีมลิเวอร์พูลนั้น จะมีความเข้มข้นอย่างมาก โดยเฉพาะการฝึกซ้อมเกมรุกและเกมรับจากนี้ มีรายงานระบุว่า โจโกเมสจะถูกพิจารณา และได้รับโอกาสในการจับคู่กับทางเวอร์จิลฟันไดในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก นี่เป็นบททดสอบสำคัญ เพื่อดูว่าพวกเขาจะเข้ากันได้ดีหรือไม่ ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันพุธนี้หรือไม่ หากโกเมสทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ และสามารถคว้าโอกาสนี้เอาไว้ได้ อิบราฮิมาโกนาเต้อาจถูกตัดชื่อออกจากทีมตัวจริง นี่เป็นโอกาสทองสำหรับโกเมส ที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมสำหรับเวทีใหญ่อีกครั้ง สิ่งสำคัญคือต้องหาสมดุลที่เหมาะสมในแนวรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ฟอร์มตกในช่วงหลัง จริงแล้วมันดูแย่มาตั้งแต่ช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้ว มาดูกันว่าโกเมสจะคว้าโอกาสของเขาที่กำลังจะมาถึงนี้เอาไว้ได้หรือไม่ ฟาบิชิโอ โรมาโนได้เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะทำการเพิ่มผู้เล่นอย่างน้อยหนึ่งคน เข้ามาสู่ทีมของพวกเขาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ โดยการประชุมเกิดขึ้นแล้ว และตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาตัวเลือกที่เหมาะสม และตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด ที่จะเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ที่ย่ำแย่ของทีมในเวลานี้ โดยตำแหน่งที่จะเข้ามานั้นจะต้องช่วยเหลือทีมได้ในทันที และสามารถช่วยแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างเร่งด่วนอีกด้วย อังตอนเซเมนโยเป็นชื่อที่ลิเวอร์พูลหมายปองในตลาดเดือนมกราคมนี้แน่นอน โดยลิเวอร์พูลได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการปล่อยตัวที่ หกสิบ บวก add-on อีก ห้า ล้านปอนด์ หลังจากที่ใช้เงินก้อนโตไปแล้วในช่วงซัมเมอร์ พวกเขาต้องตัดสินใจจากมุมมองทางเทคนิคและการเงิน ว่าต้องการทำอะไรในตลาดซื้อขายเดือนมกราคม ซึ่งเรื่องนี้จะถูกตัดสินในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โดยลิเวอร์พูลมองว่าดีลเซเมนโยเป็นดีลแห่งโอกาสในตลาดหน้าหนาว ซึ่งพวกเขามักจะมามันบ่อยๆ นักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับบอร์นมัธ ซึ่งสำหรับเงินจำนวนนี้ สโมสรมองว่าเป็นจำนวนเงินที่คุ้มค่า ดังนั้นให้จับตาดูเรื่องราวระหว่างนักเตะรายนี้กับลิเวอร์พูลไว้ให้ดี จอห์นครอสจาก The Mirror และซาชาทาโวลิเอรีสองนักข่าวชั้นนำยืนยันลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาในการคว้าตัวมาร์คเกฮีในเดือนมกราคมนี้ ซาชาทาโวลิเอรีรายงานลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีจนถึงตอนนี้ ณ ตอนนี้ทีมหงส์แดงกลายเป็นสโมสรเดียวที่ต้องการและพร้อมจะคว้าตัวกองหลังทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ให้ได้เร็วที่สุดภายในฤดูหนาวนี้ คริสตัลพาเลสตั้งราคาไว้ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร แต่เขาสามารถย้ายทีมได้ฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้า เพราะฉะนั้นราคาน่าจะต่ำลงอย่างมากเช่นกัน เนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการเสียเขาไปแบบฟรีๆ จอห์นครอสมิเรอร์สปอร์ตรายงานว่าลิเวอร์พูลจะต้องทุ่มเงินมหาศาลเพื่อเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีในเดือนมกราคมนี้ พวกเขาต้องการลดการเผชิญหน้ากับการต่อสู้ครั้งใหญ่ เพื่อเซ็นสัญญากับเขา โดยมีเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ของยุโรปที่ต้องการเซ็นสัญญากับเขาในฐานะเอเย่นต์อิสระในช่วงซัมเมอร์หน้า
อลัน นิกสันรายงานว่า มาร์เกฮี พร้อมที่จะพักความฝันของเขาที่จะย้ายไปยังสโมสรลิเวอร์พูลเอาไว้ก่อน และเขาจะอยู่ร่วมทีมคริสตัลพาเลสจนจบฤดูกาลนี้ เพื่อช่วยสโมสรให้ดีที่สุด แน่นอนว่าลิเวอร์พูลเป็นตัวเลือกแรกของกองหลังทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปี ที่จะย้ายทีมในครั้งต่อไป แต่ความล้มเหลวในการซื้อตัวเขาเมื่อสิ้นสุดตลาดซื้อขายนักเตะเดือนสิงหาคมทำให้เขายังคงมีข้อสงสัย และตอนนี้เกฮีเองก็ได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมาย และแน่นอนว่าข้อเสนอจะมากขึ้น ตัวเลือกที่ดีๆ จะมากขึ้น และนั่นคือสิ่งที่เขาต้องตัดสินใจที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นการย้ายออกจากทีมพาเลสในเดือนมกราคมนี้ ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลย ยกเว้น สโมสรต้องการขายเขาออกไป เพื่อรับเงินบางส่วน ดีกว่าเสียไปแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์หน้า The Touchline ได้ให้ข่าวว่า นับเป็นตัวเลขค่าเฉลี่ยที่น่าตกใจเลยทีเดียว เมื่อมีการเปิดเผยว่าทีมลิเวอร์พูลนั้นมีค่าเฉลี่ยการครองบอลที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แต่พวกเขากลับไม่สามารถใช้ประโยชน์จากบอลได้เลย หงส์แดงแพ้ไปแล้ว หก เกมในลีกฤดูกาลนี้ โดยเสียประตูมากกว่าจำนวนประตูที่ทำได้ ยี่สิบ ลูกทีมของอาร์เนอร์สามารถสร้างโอกาสได้ สามสิบสี่ ครั้งสำคัญ อันดับ สี่ ของพรีเมียร์ลีก แต่ปัญหาเกิดจากการพลาดโอกาส พลาดโอกาสสำคัญ ยี่สิบห้า ครั้ง มากที่สุดในลีกเช่นกัน ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลไม่มีปัญหาเลยในการสร้างสรรค์เข้าทำในกรอบเขตโทษของคู่แข่ง เนื่องจากพวกเขาสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษมากที่สุดเป็นอันดับ สอง ในลีกเวลานี้ อย่างไรก็ตามตอนนี้ปัญหาทั้งหมดอยู่ที่เกมรับ หลังจากแพ้ Nottingham Forest คาสนามแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลก็อยู่ในครึ่งบนของตารางในแง่ของค่า เอ็กซ์ จี ที่เสีย การสกัดบอล เจ็ดสิบเก้า ครั้งในฤดูกาลนี้ เป็นเพียงอันดับ สิบเจ็ด ที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกเท่านั้น หากอาร์เนอร์จะแก้ไขสถานการณ์ในทีมเวลานี้ เขาและมีคุณภาพของเขาควรที่จะต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานก่อนเลย เขาจะต้องแก้ไขปัญหาแนวรับให้ได้ก่อนอันดับแรก หากจะพาทีมกลับสู่เส้นทางอีกครั้ง เนื่องจากลิเวอร์พูลเก็บคลีนชีทได้ สาม จาก สิบสอง นัดในฤดูกาลนี้ ซึ่งถือว่าลดลงอย่างมากจากการเป็นทีมที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในฤดูกาลที่แล้ว สิบสี่ นัด คำถามก็คือ คิดว่าอาร์เนอร์จะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้หรือไม่ คริส บัสคอม เดอะเทเลกราฟ แม้จะมีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลหรือแม้กระทั่งเจ้าของสโมสรนั้น ยังคงมั่นใจและต้องการให้อาร์เนอร์ดำรงตำแหน่งเฮดโค้ชของทีมหงส์แดงต่อไป แม้ว่าผลงานในฤดูกาลที่จะย่ำแย่ลงเรื่อยๆ ก็ตาม ในเกมล่าสุดที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์สามต่อศูนย์คาบ้านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในสนามแอนฟิลด์นั้น มีทอมเวอร์เนอร์ประธานสโมสรลิเวอร์พูลนั่งชมเกมจากที่นั่งผู้ดำเนินการด้วยสายตาที่เห็นแล้วว่า ตอนนี้ทีมนี้กำลังแย่มากแค่ไหน และไม่ต้องสงสัยเลยว่าเวอร์เนอร์เองก็เห็นท่าทีของแฟนบอลในสนามแห่งนี้เช่นกัน สิ่งที่เขาได้เห็นนั้น ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนับตั้งแต่ที่ยุครุ่งเรืองของเจอร์เกนคล็อปที่ผ่านมา ไม่ใช่ว่าเจอร์เกนคล็อปไม่เคยพาทีมผ่านช่วงเวลาที่ย่ำแย่ แต่แม้ทีมจะตกต่ำมากแค่ไหน แฟนบอลในสนามก็ไม่เคยลุกออกจากที่นั่งและเดินออกจากสนามไปทั้งที่เกมยังไม่จบลงด้วยซ้ำ แน่นอนว่าเรื่องแบบนี้เวอร์เนอร์จำเป็นจะต้องรายงานส่วนตัวถึงความเลวร้ายล่าสุดนี้ ให้กับเพื่อนร่วมงานที่เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปของเขาได้ฟังอย่างไม่ต้องสงสัย
พีทโอรัวกจากฟุตบอลอินไซเดอร์มีรายงานว่า ตอนนี้ทางสหพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียกำลังพิจารณาที่จะทำการแต่งตั้ง จิโอวานนี่ ฟานบรองฮอสต์ผู้ช่วยของอาร์เนเทเฮดโค้ชของทีมลิเวอร์พูลเข้ารับตำแหน่งกุนซือทีมชาติของพวกเขา และดูเหมือนว่าการเจรจาของทั้งสองฝ่ายสหพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซีย และเอเจนต์ฟานบรองฮอสต์กำลังดำเนินการกันอยู่ในเวลานี้ แน่นอนว่าหากฟานบรองฮอสตัดสินใจอำลางานผู้ช่วยโค้ชที่ลิเวอร์พูลไป อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จอห์นนี่ ไฮติงกาอาจจะกลับมาทำงานในตำแหน่งนี้อีกครั้ง หลังจากที่เขาเพิ่งจะถูกอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไล่ออกจากตำแหน่งกุนซือของพวกเขาเมื่อไม่นานมานี้ คริสเตียนฟอลก์บิลยืนยันลิเวอร์พูลพร้อมขายอิบราฮิมา โกนาเต้ในช่วงเดือนมกราคมนี้ ตามรายงานระบุว่า หงส์แดงได้ทำการยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ที่ดีที่สุดให้แก่กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ของพวกเขาไปแล้ว และคาดว่านี่จะเป็นข้อเสนอสุดท้ายแล้วที่พวกเขาจะทำการยื่นให้ ในการยื่นข้อเสนอในครั้งนี้ ทางสโมสรลิเวอร์พูลได้เน้นย้ำไปกับทางเอเจนต์ของโกนาเต้แล้วว่า พวกเขาต้องการคำตอบที่ชัดเจนก่อนจะเข้าสู่เดือนมกราคมนี้ และแน่นอนว่าหากโกนาเต้ยังคงปฏิเสธข้อเสนอลิเวอร์พูลเองก็ไม่มีทางเลือกที่จะมองหาโอกาสในการขายเขาออกไปจากทีมในตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้ เพราะพวกเขาไม่ต้องการจะเสียเขาไปแบบฟรีเอเจนต์ในช่วงซัมเมอร์หน้า เจมี่ คาราเกอร์ อดีตตำนานนักเตะหงส์แดง เปิดเผยว่าหากอดีตทีมของเขาไม่ทำการเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้ ก็รอซีได้เลย
ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องกลับเข้าสู่ตลาดซื้อขายอีกครั้ง พวกเขาจำเป็นต้องใช้เงินในเดือนมกราคมนี้ พวกเขาจำเป็นต้องซื้อเซนเตอร์แบ็ก พวกเขาควรจะซื้อเซนเตอร์แบ็กตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วด้วยซ้ำ พวกเขาไม่ได้ซื้อ และเซนเตอร์แบ็กคนหนึ่งที่พวกเขาซื้อ เลโอนี นักเตะดาวรุ่งจากอิตาลี ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในเกมที่เขาลงเล่นในเกมคาราบาวครับ น่าเสียดายที่เขาได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หวา ดังนั้นเราคงจะไม่ได้เห็นเขาจนกว่าจะถึงฤดูกาลหน้า ลิเวอร์พูลน่าจะมีเซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งที่บาดเจ็บ ซึ่งนั่นจะทำให้ฤดูกาลนี้ต้องสะดุด ดังนั้นพวกเขาจึงต้องขายนักเตะออกไปในเดือนมกราคม ผมรู้สึกว่าพวกเขาจำเป็นต้องดึงนักเตะจำนวนนั้นเข้ามาในช่วงซัมเมอร์